กว่า 10 ปีเต็ม ที่ผืนแผ่นดินไทยบริเวณชายแดนบ้านผักกาด หมู่ 3 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ต้องเผชิญกับบาดแผลแห่งแผ่นดิน จากการถูกละเมิด MOU 43 และการแทรกแซงแนวเขตแดน จนเกิดเป็นพื้นที่พิพาทและพื้นที่ล่อแหลมด้านความมั่นคงถึง 2 จุดสำคัญ คือพื้นที่รวบตัวกอ และพื้นที่รวบตัวยู รวมเวลากว่า 10 ปีที่ผืนดินไทยต้องถูกกัดเซาะ ถูกแผ้วถาง และถูกท้าทายจากกาลเวลาและผู้ไม่หวังดี ปฏิบัติการเชื่อมแผ่นดิน ฝ่าหุบเขาและอันตราย หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ใช้ฐานปฏิบัติการฐานเนินผีเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการฟื้นฟู เดินหน้าสร้างถนนเลียบชายแดน ลัดเลาะป่าเขากว่า 15 กิโลเมตร ผ่านกว่า 50 ยอดดอย 70 หุบเหว เพื่อเข้าไปยังพื้นที่พิพาททั้งสองจุด งานนี้ไม่ใช่แค่ยาก แต่เดิมพันด้วยชีวิต เพราะพื้นที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดเก่าจากยุคสงคราม ทหารต้องหยุดทุกย่างก้าวเพื่อเคลียร์พื้นที่ ขณะเดียวกัน เครื่องจักรหนักต้องปีนไต่ภูเขาดิบท่ามกลางผืนป่าดิบลึก น้ำใจและแรงศรัทธาจากชาวบ้าน คือเชื้อเพลิงสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้ พลังศรัทธาคนไทย เติมเต็มสิ่งที่งบประมาณทำไม่ได้ ภารกิจนี้ถูกผลักดันโดยภาครัฐ แต่ในที่สุดกลับสำเร็จด้วยพลังประชาชน เมื่องบประมาณไม่พอ คนไทยทั้งประเทศช่วยกันต่อเติม